ทรงคือบ้านน้อยแล้วบัดนี้
ได้แล้วลุงได้แล้วได้แล้ว
มันขึ้นมือให้มันติดก่อน ไปตู้ที่เดียว
โอ้
เอาทั้งนี้กัน ให้ให้ให้มันยู่ให้มันติดเสากัน
ให้มันติดเสา
เออขึ้นไปก่อน เดี๋ยวนี้
อ่ะ อยู่เลยบ่ โอเค
เดี๋ยวให้มันมาหลาย
ซ้ำไหน
เออแหละ มาหลายเดี๋ยวมันวิ่งมาไม่ตกไปพวดถอยหลังไปพุ่นเยกไหม
อ๋อ
ไม่กระดานนี่
แบบนี้แบบนี้
เออเนี่ยอันนี้ไว้กลางๆนั่นแหละ
อ่ะ
วิการ
ไปก่อน
เอาตัวนาซีนั่นมาหนุน มันถอยหลังมาพี่เราเด่น ต้องยูมาเข้ามา ยูไม่ยูเหล็กก่อนเข้ามา ยูเฮียน ดันได้เดี๋ยวลุงเสี่ยวลุกดันมาดันให้แห้งสุดๆดันนะแม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียถอยครับ
ย่ำเสี่ยวลุงจะไปปล่อยยังไง บ่ได้กันเลย
ไปยัง
เอาเลย มันแค่นั้นละ หาหินมันหนุนไว้กันมันแล่นไปทั้งพุ่นเอาหินเอาน้อยๆแล้วหินอีหยังก็ได้หนุนเข้ากันแล่นเออเหลือ หินตัวกลางหินตัวกลางได้ยุ่งเข้า ตัวกลางกันนั่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวกลางก็อี
ไว้ไล่ไหม
ก็อีชนแล้ว
ไว้ไว้ไล่แป๊บเออให้สิได้ยู่มาหนาพี่มัน
เนี่ย
ยู่มาตะวันออกพี่มันเพราะว่าเดี๋ยวสิได้ไปขึ้นนักพุ่น
เดี๋ยวเดียวกัน
เออแค่เปลี่ยนไล่ซื้อ แค่เปลี่ยนข้าง เหล็ก
ระวังรถโอเค
อยู่ไว้พร้อมอยู่ไว้พร้อมอยู่เสาเมื่อเปลี่ยนเหล็กมัน เออนั่นแหละนั่นแหละพอ พอ และ เดี๋ยวไปขึ้นทั้งนาพุ่นทั้งพุ่นให้มันได้ร้อยจังน้อย
ต้นแบบมันหลดที่สุด
ก็เล็กเขาก็ได้ เอาเขาทั้งที่ที่เอาเออมันอยู่ฟังคอยคอยมันสิได้อยู่ไปทั้งนี้ เอาไม้ไกลนะไม้ไกลนะมันจะสิวิ่ง
แจ๊บติดแล้วเนาะ
อืมตั้งนี่มันติดแล้วเออ อยากต้องการมันร้อยน้อยนึงมันสิได้อยู่ได้
อืมอืม
การให้ล้อมันน้อย เอาเนาะ เสามันร้อยมันสิอยู่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะเอาแป๊บเอาแป๊บไม่แป๊บติดกันเนี่ย นู่นอยู่นู่น แต่ว่าก็เอาเหล็กไอ้ กลมน้อยๆมีบ่บ่ไอ้กลมไม้ก็ได้ไม้ไผ่ก็ได้คอยที่มันกลมอ่ะ
เล็กฉากวะ ไปเนาะ
อือ
คืออยู่ผมว่า
ไม้ไผ่มันกลมดีได้ตั้งแค่สามขานะ ขึ้นไปกลางเลย ขึ้นไปกลางไม่ใช่กัน อ๋อขึ้นเสากลางนี่นะ
ก้าวที่เดียวไปแล้ว ก้าวที่เดียวไปแล้ว
ไม่หนุนได้ไปไม่หนุนได้ก็เอาลง เออแค่นี้เลย ลากมันกับผมรอเราตัวเนาะ ของมันของ มันเบียดกูละ ออกนี่ไง
มือไปแห้งเลย
ลอกอีกน้อยเดียว
เดี๋ยวอ่อนรอบเดียว ผ่านไป
คนดีพอพอ พอพอบิดนั่นพอน่ะ ใส่แล้วได้บ่
ฮะ
ใส่ตะคนมันได้บ่
ผมว่าตะคนกับสิไปได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว จบเอา
โอ้ยมาแล้วโอ้ยสิไรพูดซะแล้ว เข้าไป ยังไงนึงไม่นึง
นิดนึง
เอาเป๊ะเป๊ะแล้ว
เสียเสียเอาลอกมาเอาลงบัน เสียแล้ว ลอกมันลงบัน นี่อันที่เดียวก็ได้นี่ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มีลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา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 ลงลงดิ
โยกไปทางนี้
มันสีแรงเกิน
อ่า
ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ